สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ผมขอเชิญชวนให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ อย่าลืมบัตรสีม่วงเลือกผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติทั้ง สี่ร้อย เขต และบัตรสีเขียวเลือกลุงตู่นะครับหมายเลข ยี่สิบสอง เพื่อให้พรรครวมไทยสร้างชาติได้เข้าไปทำงานต่อ เพราะเรายังมีงานที่ต้องสานต่อทำต่ออยู่อีกมากตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ว่าเราจะทำแล้วทำอยู่และทำต่อ ผมมั่นใจในนโยบายของพรรคจะสามารถแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ สิบสี่ เลือกสองใบนะครับ
อาจเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
ทำความผิดรับผิดชอบตัวเอง เข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีให้มันสิ้นสุดมันก็จบแล้ว ใช่เปล่า ทำไมจะต้องมาสร้างปัญหาให้คนทั้งประเทศ เป็นเดือดเป็นแค้นไปด้วยกันล่ะ เราทำไมทำให้พวกเราต้องลำบากกันไปด้วยล่ะ ใช่ไหม เออกระบวนการมีอยู่แล้ว เนี่ยถามผู้พิพากษาที่ว่าไง ตอบได้ไหมเนี่ย คือคือคนทำความผิดอ่ะ ก็ก็เหมือนคนทำผิดอื่นๆน่ะใช่ไหมจ๊ะกฎหมายมันก็กฎหมายเดียวกันนั่นแหละ นะเสร็จแล้วมันจะมีข้อยกเว้นกันได้ไงอ่ะผมต้องบอกแล้วว่าสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วก็คือในเรื่องของความเท่าเทียมในเรื่องของกฎหมาย ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน กระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน เพียงแต่เราต้องปรับกระบวนการยุติธรรมเราให้มันทันสมัย ให้มันเป็นธรรมใช่ไหม กฎหมายก็ไม่เลือกว่าจะเล่นไงชื่อนี้คนเดียวเมื่อไหร่แล้ว เออทุกคนทำความผิดคดีเดียวกันแบบเดียวกันก็ต้องลงโทษทั้งหมดนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าความเป็นธรรมความเท่าเทียมใช่ไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมพชร พูลเจริญภักดี เอกบางโหลงนะครับ ลมใต้ปีกพี่ตู่ รวมไทย สร้างชาตินะครับ ผมกลับเรียนมาตลอดว่า พี่ตู่เนี่ยประกาศตนเป็น หัวหมูทะลวงฟันแต่จริงไม่ใช่นะครับท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ พี่ตู่เนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่ ปกป้องสถาบัน พี่ตู่ก็หมายเลขยี่สิบสองบัตรสีเขียว พรรครวมไทยสร้างชาติครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทั้งหลายส่วนใหญ่ของประเทศ ผมเอกบางโหลง หรือพชร พูลเจริญภักดีก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วนะครับ แต่ผมก็จะใส่เสื้อสีเขียวจนถึง วันที่ คืนวันที่สิบสามนะคืนวันเสาร์ที่สิบสาม เพราะว่า มันมีความหมายต่อผมนะสีเขียว สีเขียว เบอร์ยี่สิบสองพรรครวมไทยสร้างชาติครับ เมื่อคืนพี่ตู่ก็ให้สัมภาษณ์สื่อจนดึก เช้าเนี่ยท่านก็เดินทางไปชุมพรนะฮะ เอฟ ซี ชุมพร ไม่ว่าจะเป็นคุณสมโชคธนาคารปู นายกอำนาจบางสนรองเอ็มบางสน เอฟ ซี ลุงตู่ซึ่งทุกคนเนี่ยสมบัติสัมผัสหัวใจลุงตู่มานาน และก็เป็น ลมใต้ปีกพี่ตู่นะครับ เราเตรียมการกับพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องพิษณุโลกพี่น้องพิจิตรพี่น้องกำแพงและพี่น้องชุมพรที่จะทำเที่ยวตามรอย ลุงตู่เฟี้ยวเที่ยวทั่วไทยนะครับเราก็จะต้องทำกันละ คือทำหมายความว่าที่ชุมพรเนี่ยมียุวชนทหารนะครับแล้วก็ ยุวชนทหารเนี่ยเพลงนี้พี่ตู่ร้องได้นะครับ เรา เราได้ น้ำใสใจจริงของน้องๆเมืองกาญจน์ชัยภูมิขอนแก่นและก็ต้อง เชียงใหม่ ก็พี่ตู่โมเดลเนี่ยนะผมบอกมาตลอดว่า พี่ตู่ใช้โทรจิตกับเด็กๆใจใสๆแววตาใสๆของพี่ตู่เนี่ย ก็ทำให้ เกิด ยุวชน ของลุงตู่เนี่ย เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นยุวชน รักสถาบันและเขาก็แสดงออก ในพื้นที่เชียงใหม่ และหลายๆพื้นที่ครับ วันนี้พี่น้องชุมพรประทิวก็ รับลุงตู่ เต็มคาราเบลนะฮะ โดยเสื้อสีเหลืองนะครับ ส่วนผมเนี่ย กับทนายปรัชญาก็ทำหน้าที่ลมใต้ปีกในพื้นที่ก็คือว่า เรื่องราวไม่ดีในสมุทรปราการเริ่มต้นมานานก่อนลุงตู่ จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ สมัยพี่ตู่เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งพี่ตู่ก็เป็น ผู้อำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งและพี่ตู่ก็ส่งพันเอกทวีปบุญมาเพื่อนท่านเนี่ย มาเป็นรองอรมนคุ้มครองชีวิตพวกเรา เพราะว่า ชาวคลองด่านชาวบางฉลงราชาเทวะบางปา และหลายพื้นที่ต่อความ ต่อต้านต่อสู้กับความไม่ดี ในบ้านในเมืองมาตลอดนะครับ เจ้าวาดที่ผมเคารพ ยิ่งถูกฆ่าตายอย่างทารุณนะฮะ ก็จับคนร้ายไม่ได้ครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆมีมากมายนะฮะพวกเราก็ร้องเรียนกันมาตลอด ในข้อเท็จจริง วันนี้ ทนายปรัชญาผู้สมัคร หมายเลขสามนะครับผู้สมัครหมายเลขสาม พรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ พาผมและพี่น้องไปเป็นตัวแทน ไปกราบเรียน นายกพี่ตู่เนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาล ครับซึ่งก็ พี่ตู่ก็เดินทางไปภาคใต้นะฮะราชการไปภาคใต้ผมเอง ก็ไปกับทนายปรัชญา สมบูรณ์นะครับซึ่งเป็น ผู้สมัครหมายเลขสาม เขตห้าพรรค รวมไทยสร้างชาตินะครับ ก็ได้ นำเรียนท่านสมภาสท่านที่ปรึกษาเนี่ยที่ลงมารับเรื่องถึง ความไปเป็นไปเป็นมาทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องรถดับเพลิง ในพื้นที่ ตำบลราชาเทวะ หรือเรื่องการปลอมบัตรนางสะอาดศรีผสมซึ่ง เราเองจะขอให้รื้อสำนวนออกมาดูกันใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า นางสะอาดก็ไปติด คุกอยู่ที่เชียงใหม่ ปัจจุบันก็ผู้ที่รู้เรื่องราวก็ยังไม่เกษียณบางท่านก็เป็นรองผู้ว่าบางท่านเป็นปลัดจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรื้อ เรื่องนี้มาหรือแม้กระทั่งการทุจริตซื้อที่ดินของรัฐสิทธิ์บางแห่ง ในพื้นที่อำเภอบางบ่อ เราก็ต้องทำให้โปร่งใสเพราะว่า พี่ตู่เนี่ยเร่งเครื่องประเทศไทยตั้งแต่ปีหกสี่ ปราบปรามสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง พี่ตู่ก็มา ตรวจเยี่ยมน้ำท่วมมันทำให้ พวกเรามีพลังและเรายิ่งได้ทนายปรัชญาซึ่งมีความรู้ ด้านกฎหมายเนี่ย มาปรับข้อกฎหมายข้อเท็จจริง เพื่อจะได้ กราบเรียนนายกลุงตู่เพื่อให้ตรวจสอบแล้วก็ส่งเรื่องไปกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องนะฮะ แล้วก็ ทางปปชทางปปทสามปเนี่ย ประเทศชาติจะได้โปร่งใส เราตอนนี้เราสู้กับ สามกีบ กระบวนการไม่ดีกระบวนการ สหพันธรัฐนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ทำความสะอาด ปัดกวาด บ้านตัวเอง เราชาวสมุทรปราการก็ปัดกวาดสมุทรปราการเราชาวไทยก็ปัดกวาดความไม่ดีสมุทรปราการชาวเชียงใหม่ทำความสะอาดเชียงใหม่พิษโลกทำความสะอาดพิษโลกพิจิตรทำความสะอาดพิจิตรชลบุรี ทำความสะอาดชลบุรีสัตหีบ ทำความสะอาดสัตหีบซึ่งวันนี้เราก็นำ เรื่องราวในชลบุรีในสัตหีบมา กราบเรียน นายกพี่ตู่ของ น้องๆนายกลุงตู่ของลูกหลาน นายกลุงตู่ นายกลุงพี่ตู่นะฮะของคนรอยต่อมาเชื่อมกัน เชื่อมกันนะเชื่อมกันคนสองรุ่นนะครับเหมือนนาฬิกาผมทั้งสองเรือนเนี่ยคนสองรุ่น ครับ หัวใจพี่ตู่เนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ ก็คือ เชื่อมต่อวัยใส วัยเก๋าครับผมเคยเรียนกับพี่น้องมาตลอดว่าช้างเนี่ยเวลาแก่ก็เป็นช้างแก่ ครับสุนัขจิ้งจอกสุนัขขี้เรื้อน มันจะอ้วนพียังไงก็เป็นแค่สุนัขจิ้งจอก หรือสุนัขขี้เรื้อนนะครับ ช้างแก่ถ้าเรามีการดูแลอย่างดีก็อายุยืนยาวแล้วก็ยังใช้งานมีประสบการณ์ มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก พี่น้อง ช้างแก่ที่ทรงพลังเนี่ย ต้องออกมา สำแดงสำแดงฤทธิ์ สำแดงฤทธิ์ขออภัยครับสำแดงเดชนะฮะ โดยการกายี่สิบสองรวมไทยสร้างชาติบัตรสีเขียวให้ถล่มทลายนะครับ พี่น้อง สมุทรปราการเขตห้า ราชาเทวะบางฉลงบางปลา แพรกษาใหม่ก็ต้องกา เบอร์สามนะครับ ชาติศาสตร์กษัตริย์ครับทนาย ปรัชญา สมบูรณ์ครับ วันนี้เราจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับเราจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วเราจะอยู่เฉย ไม่ได้แล้วนะฮะพี่น้อง ที่รักทั้งหลาย น้องๆลูกหลานของกระผมนะฮะจะต้อง ลุกขึ้นมาสู้ เหมือนพี่น้องชุมพร ที่มาแสดงออก ให้กำลังใจพี่ตู่วันนี้นะครับ นายกนาฏนายกบางสนเนี่ยเลขาเอ็ม คุณสมโชคและพี่ปีป้าน้าอาทั้งหลาย ช้างคุณภาพแข็งแรงช้างสุขภาพดีที่เดินทาง มาให้กำลังใจตู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความรักความผูกพันของชาวหมุยดอนสักทุกๆที่ที่เราผูกพันกันมาแม้กระทั่งพี่น้องนครศรีซึ่ง มีโครงการหลวง ลุ่มน้ำปากพนังครับ ครับ กับ ขอยืนยันกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่า ช้าง แก่ถ้าช้างแก่แล้วสุขภาพดีมีพลังช้างก็ยังจะทำงานได้อีกนานนะฮะ เป็นช้างคุณภาพ ของพี่ตู่ เป็นช้างคุณภาพของเมืองไทย ในทำนองเดียวกันจิ้งจอกโสมม ที่ทำลายสถาบัน ก็เป็นได้แค่จิ้งจอกสกปรกเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นอย่าลืม เข้าคูหากายี่สิบสอง รวมไทยสร้างชาตินะครับ เพื่อพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์ และสถาบันที่เคารพยิ่งของปวงชนชาวไทยครับพี่น้องครับ
ต้องต้องต้องมีลุงตู่ถ้าไม่มีลุงตู่ไม่ได้เลยแหละถ้าไม่มีลุงตู่ไม่รู้จะอยู่ยังไงโอ้ประเทศไทยไม่สงบสุขแน่นอนนะว่า
เราต้องมานอนตบมือกันอีก โอ้ไม่มีลุงตู่ประเทศไทยดูยากนะคะ อยู่ยากมากเลย
ถ้าไม่มีลุงตู่นะครับจะทำให้ใครบางคนนะครับกลับเข้ามาในประเทศไทยนะครับมาโกงมาปล้นชาตินะครับและเกิดความไม่สงบวุ่นวายจะมีการชุมนุมทางการเมืองนะครับผม
ถ้าไม่มีลุงตู่นะฮะ ภาคใต้เศรษฐกิจไม่ขยับแน่นอนครับ
เพราะการเอารถชนเฉยๆเนี่ยมันผิดกฎจราจรเท่านั้นเองนะครับพุ่งชนไปเลยกี่คันพุ่งชนได้ก็ชนมาเลยนะครับ
ถ้าไม่ใช่ลุงตู่วันนั้นพวกเราคงจะไม่นั่นแล้วแหละไม่อยู่แล้วใช่มีวันนี้เราอยากมีลุงตู่
โอ้ไม่มีลุงตู่ประเทศไทยดูยากนะคะ อยู่ยากมากเลย
ความวุ่นวายก็อาจจะขึ้นอีกนะครับ
บ้านเมืองต้องไม่สงบแน่นอนครับจะมีเกิดการชุมนุมทางการเมืองทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่กำลังดีขึ้นนะครับทำให้ดิ่งเหวลงอีกครั้งหนึ่ง
ภาคใต้เศรษฐกิจไม่ขยับแน่นอนครับเพราะมองที่ผ่านมาเนี่ย หลายปีมากนะครับที่หลายรัฐบาล ไม่เคยได้มีอะไรในพัฒนาภาคใต้เหมือนกับ ที่ลุงตู่เข้ามาพัฒนา
แปดปีที่ลุงตู่อยู่เนี่ยเราไม่เคยไปนอนบนถนนอีกแล้วนะลุงตู่ช่วยเราทุกอย่างและเราเป็นคนจน
ผมก็เป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งนะครับถ้าไม่มีลุงตู่ผมว่าความสงบอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ
เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่ประเทศไทยเนี่ยคือจะต้องลุงตู่
เรารักชาติบ้านเมืองรักศาสนาพระมหากษัตริย์เราเห็นด้วยกับลุงตู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะใครไม่เห็นด้วยช่างมัน
เพราะฉะนั้นผมก็เลยสำนึกในบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์
รักชาติรักพระมหากษัตริย์รักสถาบัน ถ้าอยากให้สถาบันอยู่คู่กับประเทศไทยไปแบบนี้เลือกลุงนะคะประเทศไทยจะได้ไปต่อ
ลุงตู่เขารักสถาบันเพราะว่าเราก็รักสถาบันก็สอนรุ่นลูกรุ่นหลานทุกคนให้รักสถาบันทุกพระองค์อะค่ะ
เกี่ยวกับสถาบันเนี่ยถ้าไม่มีลุงตู่สักคนหนึ่งเนี่ยคงจะคิดว่าจะถูกลบหลู่ดูหมิ่นแล้วก็ย่ำยีมากกว่านี้
ช่วยกันสนับสนุนลุงตู่นะคะเพราะลุงตู่เป็นคนที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์อย่างจริงจังแล้วก็ทำเพื่อชาติด้วยความจริงใจโดยไม่หวังอะไรทำเพื่อส่วนรวมจริงๆ
รักชาติบ้านเมืองรักศาสนาพระมหากษัตริย์เราเห็นด้วยกับลุงตู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะใครไม่เห็นด้วยช่างมันเราเห็นด้วย
ก็ต้องขอขอบใจลุงตู่ที่ว่าเป็น เสาหลักให้กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อดำรงไว้ซึ่งประเทศชาติ
พ่อแม่ผมมาจากเมืองจีน มาอยู่ที่เมืองไทยมาทำมาหากินที่เมืองไทยแล้วก็มาให้กำเนิดผมที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นผมก็เลยสำนึกในบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์
ประเทศไทยอ่ะมีรากเหง้ามาจากการที่เรามีกษัตริย์เป็นประมุขในความเป็นลุงเนี่ยคือลุงเป็นทหารลุงมีความรักสถาบันพระมหากษัตริย์เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่ประเทศไทยเนี่ยคือจะต้องลุงตู่ลุงตู่เท่านั้นถ้าวันนี้เราเลือกลุงตู่ยังไงสถาบันพระมหากษัตริย์ก็อยู่คู่กับประเทศไทยไปอีกยาวนานค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมไปเลือกตั้งกันนะคะแล้วก็อย่าลืมเชียร์ลุงตู่นะคะ
รักชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เลือกเบอร์ ยี่สิบสองนะครับลุงตู่
เชียร์ลุงตู่นะคะเบอร์ยี่สิบสองบัตรสีเขียวนะคะ
ประชาชนทุกคนที่มีความตั้งใจอยากจะได้ประชาธิปไตยจริงๆแล้วก็สนับสนุนให้ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
เลือกลุงตู่นะคะเบอร์ยี่สิบสอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ